สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ก้างเช่นเคยนะคะ กับการพับผ้าขนหนูโดยใช้เทคนิคม้วนม้วนบิดบิดนะคะ ค่ะ วันนี้จะสอนการพับช้างนะคะ การพับช้างนะคะ ใช้ผ้าขนหนูสองผืนด้วยกันนะคะ ก็คือขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางนะคะ เรามาเริ่มกันที่ขาช้างเลยดีกว่านะคะ โดยใช้ผ้าขนหนูขนาดใหญ่นะคะ การพับขาช้าง เหมือนกับการพับขาสุนัขนะคะ ถ้าใครได้เรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะพับเหมือนกันเลยนะคะ พับผ้าขนหนูตลบเข้าไปด้านในนะคะ ประมาณสามนิ้วนะคะ แล้วเราก็ม้วนผ้าขนหนูมาถึงกึ่งกลางนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เราก็พับครึ่งลงมานะคะ อันนี้จะเป็นขาช้างนะคะ ทีนี้เราก็มาพับหน้าช้างนะคะ ใช้ผ้าขนหนูขนาดกลางนะคะ ใช้นิ้วชี้กดไว้ตรงกลางนะคะ แล้วม้วนผ้าขนหนูมาถึงกึ่งกลาง ม้วนในแนวทะแยงนะคะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ กลับมานะคะ ทีนี้เราตลบนะคะ ให้เป็นหน้าช้างนะคะ โดยดึงลงมานะคะ นะคะ ในลักษณะนี้แล้วก็ พับงวงช้างขึ้นมานะคะ ต่อไปก็ตลบตรงหลังหูนะคะ ลงไปให้เป็นหูช้างนะคะ ค่อยๆคลี่ออกมานะคะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เรามาติดตาให้ช้างนะคะ แล้วไปวางบนขานะคะ ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เสียบดอกไม้ให้ช้างสักหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าเป็นช้างตัวเมียนะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับช้างนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมมาติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นรูปอะไรนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง